ส่วนใหญ่ศิลปินเขาจะเริ่มต้นจากอายุน้อยๆ ถ้าคนอายุเยอะแล้วมาเรียนนี้ อาจารย์จะแนะนำยังไงดี <laughs> อายุเยอะๆถ้ามาเริ่มเรียนเนี่ยค่ะ
หมายถึงว่าอะไร
จะให้เริ่มต้นยังไงดี
ส่วนใหญ่ผมจะให้พยายามให้เขาเขียนให้ได้เลยอ่ะ ก็ให้เขาเขียนสิ่งที่ง่ายๆครับ
อืม
แล้วก็ คือถ้าเริ่มจากสิ่งที่ยากมันอาจจะทำให้เขาท้อได้
อืม
ก็จะให้เขาเริ่มจากสิ่งที่ง่าย
ง่ายสีของสีน้ำนี่คืออะไรคะ
ๆก็เขียนดอกไม้การเขียนอะไรพวกนี้ง่ายๆไปก่อน
ดอกไม้
ครับ พอเขาเริ่มจับทางได้มากขึ้นก็จะ ให้เขา พัฒนาไปอย่างนี้
อืม
แต่ที่นู่นนี่นะคะคนที่เริ่มวาดตอนนี้อายุมีทางแล้วเยอะมากเลยนะคะแข่งเยอะบางคนเขา
ครับ
เพิ่งมาเรียน
เพิ่งมาเหมือนกัน ตอนแบบ60
ส่วนใหญ่ผมจะให้เขาเรียนที่ส่วนใหญ่พวกนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นนักบริหารเป็นอะไรกันด้วยนะส่วนใหญ่
อืม
เขาก็จะเหมือนกับมี คือเหมือนพยายามสร้างสเกลให้เขาเห็น ว่า มัน สไตล์ของคืออะไร
ขออนุญาตอาจารย์
ครับ
อาจารย์ไม่ได้ล่างเลยทำไมลง
ฮะ
อืม
สัดส่วนอาจารย์ลงได้ไง
อาจารย์ชำนาญ
ทำไมลงปอก
พรสวรรค์
ไม่ได้ล่าง
มันก็
ทั้งมือทั้งสัดส่วนลงหมด
มัน จริงๆมันเกิดจากแบบ รู้สึกว่าอยากจะให้มันงานออกมาโดยแบบไม่ต้องมีเส้นดินสอ
อ๋อ
แล้วมันจะดูเพรียวดูค่อนข้างจะ
อืมดูสวยกว่า
ใช่มันจะได้ความรู้สึกอีกแบบ
อันนี้เป็นเทคนิคหรือว่าเป็นอะไรที่ทำให้สัดส่วนออกมาเนี่ย
หมายถึง
อาจารย์มีเทคนิคหรือเปล่า ด้วย
อะไร
คือบางคนก็ตีตารางเลยอาจารย์ไม่มีตาราง
อ๋อ ก็เด็กๆผมก็เริ่มจากตารางนี่แหละ <laughs> ตอนเด็กๆครับ ความชำนาญนะส่วนใหญ่ก็คือมาจากความชำนาญ
คือสัดส่วน ออกมาหมด
สวยใช่
ต้องสังเกตเยอะๆฮะเวลาเราวาดรูปวาดอะไรเงี้ยฮะมันจะมีให้เราสังเกตในธรรมชาติ
อืม อืม
อย่างเช่นผมจะรู้ว่าสเกลสมมติว่า อย่างว่าเราเคยวัดใช่ไหมฮะตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ย
ครับ
พอเราวัดบ่อยๆแล้วเนี่ยตาเรามันเริ่มชินแล้วเราจะรู้แล้วประมาณนี้ประมาณนี้พอลากไปเรื่อยๆมันจะเห็นเลยปริมาตรตรงนี้ตรงนี้ก็คือวิธีก็คือดูให้เป็น geographic ง่ายๆก็คือเป็นเลขาคณิตง่ายๆแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกัน นะว่าอันนี้ปริมาณนี้ใหญ่เท่านี้เลย จริงๆถ้าเราไม่ดูตามปริมาตรเนี่ยมันจะมี plane ของมันอยู่ Plane ที่ง่ายๆให้เราเห็นเราเริ่มจากตรงนั้นเลย แล้วเราก็กะสัดส่วนทีแรกผมเขียนจากดอกไม้ก่อน ไม่ได้เขียนคนเขียนจากดอกกุหลาบทีละกลีบทีละกลีบ
อืม
แล้วก็ ค่อยๆไล่ไล่จนรู้สึกว่าสายตาเราเริ่มใช้ได้แล้วเราก็เริ่มขยายเป็นอย่าง คือในต่างประเทศก็ชอบอย่างเงี้ยเวลาโชว์แล้วกับเขาจะเห็นอะไรที่แปลกๆก็เลยอยากจะ ให้คนดูเห็นอะไรที่มันมากกว่าที่เขาเคยเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยเห็นใครไม่ตีตาราง
อืม
เป็นใครไม่ร่างก่อน
ดูเหมือนว่าต่างประเทศเนี่ยจะไม่มีทฤษฎีหรือมันมีเทคนิคโดยพื้นฐานแต่ว่าสไตล์ของใครหรือว่า ไม่จำเป็นจะต้องมาตีตารางหรือเป็นอะไรที่เป็น เป๊ะๆอะค่ะ
ใช่ใช่
เขารู้สึกอย่างนั้น
อย่างในอเมริกาเขาก็จะใช้วิธีการแบบมือใหม่ๆเนี่ยฮะ เขาก็จะ อย่างที่ผมบอกตี ให้เขาดู plane ง่ายๆอย่างเงี้ยบางคนก็จะเขียนแค่ตรงเนี้ยก่อน
อ๋อ
หัดให้แค่ตรงเนี้ย
เริ่มแค่ส่วน
ใช่ฮะเป็นส่วนๆไป
เดียว
ใหม่ๆเนี่ยมันอาจจะดูแบบเหมือนเบี้ยวๆบูดๆแต่พอเราปรับเราก็อยากจะให้มันดีขึ้นเราก็จะค่อยสายตาเรามันก็จะแม่นขึ้นนะ
อืม อืม
มันก็จะปรับ ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปอะฮะ